สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อปารมี ไวจงเจริญ หรือชื่อเล่นชื่อจวง หรือที่ในวงการนะคะลูกศิษย์ต่างๆ ก็จะเรียกกันว่าอจวง อจวงที่ย่อมาจากอาจารย์นะคะอาจารย์จวงนะคะ ดิฉันก็เป็นครูนะคะมาทั้งชีวิตนะคะแต่เป็นครูนอกระบบคือเป็นอาจารย์พิเศษ แล้วก็เป็นติวเตอร์สอนสังคมศึกษา ซึ่งแม้ว่าดิฉันจะเป็นนะคะครูนอกระบบ แต่ดิฉันก็เป็นครูคนหนึ่งมีหัวใจและจิตวิญญาณเต็มเปี่ยมของการเป็นครูนะคะดิฉันเนี่ยจบนะคะคณะครุศาสตร์จุฬานะคะแล้วก็ได้เป็นครูมาตลอด แล้วก็ตอนหลังเนี่ยดิฉันสนใจเรื่องการเมืองจึงได้นะสมัครมาร่วมงานนะคะกับพรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็ได้เป็นนะคะสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 28 ของพรรคก้าวไกลดิฉันก็เป็นคนกรุงเทพนะคะเป็น จริงต้องเน้นย้ำคำหนึ่งเนี่ยเป็นคนจนในกรุงเทพนี่แหละ เพราะการที่เป็นคนจนในกรุงเทพเนี่ยมันทำให้เราเห็นอะไรบางอย่างที่มันกดทับตัวเราแล้วก็กดทับนะคะคนยากจนนะฮะ เห็นความเหลื่อมล้ำสัมผัสความเหลื่อมล้ำได้ด้วยตัวเอง ทีนี้ก็แต่ว่าด้วยความที่บ้านเนี่ยคุณพ่อเป็น คนยากจนก็จริงแต่พ่อส่งเสริมเรื่องการศึกษามากบังคับให้เราเรียนก็นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ ทำให้การศึกษาเนี่ยเป็นตัวให้โอกาสเรามากๆทำให้เรามาอยู่จุดนี้ได้นะครับ จริงๆเป็นลักษณะว่าดิฉันรู้แล้วแหละว่าจะเจออะไร จึงเหมือนตัดตัวเองเลยนะฮะไม่เข้าไปสมัครไม่เข้าสู่เป็นครูในระบบนะฮะ ก็คือเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่า จะไปสมัครสอบบรรจุราชการอะไรมันก็ต้องโดนเนี่ย ไล่กลับไปแล้วรุ่งขึ้นให้แต่งตัวให้ตรงตามเพศกำเนิดแล้วค่อยมาสมัครใหม่ ซึ่งมันจะทำให้ดิฉันเสียเซลล์แล้วก็ลดทอนคุณค่าในตัวเองนะดิฉันรู้สึกอย่างนี้ดิฉันก็เลยตัดเลยว่าไม่เป็นไรฉันก็เป็น transgender เป็นเพศสภาพผู้หญิงแต่ฉันก็เป็นครูได้สอนหนังสือเต็มตามศักยภาพของตัวดิฉันได้ สายตาและคำพูดมากกว่าค่ะสายตาและคำพูดนะสายตาที่มองแบบหางตามองแบบนะฮะลดทอนคุณค่าในตัวเราหรือคำพูดว่าอุ๊ยเฮ้ยมันเป็นตุ๊ดหว่าอย่างเงี้ยอย่างสมัยก่อนจะมีคำนี้ที่เป็นคำเหยียดหยามใช่ไหมฮะมันเป็นตุ๊ดหว่าจะสอนได้เหรออะไรเงี้ย ตุ๊ดตุ๊ดมาแล้วอะไรเงี้ยเป็นต้นแล้วรวม ถึง ในยุคนั้น30ปีที่แล้วเนี่ยแน่นอนบางทีก็อาจจะยังเนาะสังคมก็ยังมีภาพจำว่าเอ๊ะคนเป็น LGBT เนี่ยมันจะมาเป็น แม้กระทั่งตอนนั้นดิฉันก็เป็นครูนอกระบบเป็นอาจารย์พิเศษเป็นติวเตอร์ ภาพจำหรือเหมารวมของสังคมก็จะนึกว่าเอ๊ะ LGBT จะมาทำได้หรือ LGBT มันเหมาะกับอาชีพตึ๊ดๆๆอย่างนี้ไหมใช่ไหม จริงๆสิ่งนี้มันก็ยังมีตกค้างอยู่ในปัจจุบันเหมือนกันนะฮะที่บางทีเนี่ยสังคมไทยแล้วก็ในบางคนยังมีภาพจำว่า LGBT เนี่ยทำอยู่แค่ไม่กี่อาชีพแต่จริงๆดิฉันอยากจะให้นะเปิดใจเปิดกว้างและรับรู้ข้อมูลข่าวสารเดือนนี้เป็นเดือน Pride Month ใช่ไหมฮะ ดิฉันก็ดีใจอย่างนึงนะที่ก็จะมีสื่อหลายๆที่หลายๆบริษัทที่นำเสนอชีวิต LGBT ที่หลากหลาย นะคะอย่างเช่นหลายๆวันมานี้ก็คงจะเห็นว่ามีสื่อนำเสนอ LGBT บางคน ที่มีอาชีพสัปเหร่ออย่างเงี้ย เก๋มาก ได้ไหมฮะ เป็นครูในระบบอย่างครูอีสเนี่ยขออนุญาตเอ่ยชื่อครูอีสนะฮะที่เป็นครูโรงเรียนวัดปทุมวนารามเป็นครูในระบบ เป็นครูนอกระบบอย่างดิฉัน จริงๆครูนอกระบบหรือติวเตอร์ที่เป็น LGBT เนี่ยมีอีกเยอะทำให้สังคม ได้เรียนรู้ ว่าจริงๆแม้แต่ใน LGBT เนี่ยก็มีความหลากหลายแล้วเขาก็ทำอาชีพต่างๆอะไรได้เพราะเขาก็คือคนธรรมดาเหมือนพวกเรานั่นแหละฮะ จริงๆดิฉันว่าใช้คำกลางๆว่า ผู้หลากหลายทางเพศ หรือสั้นลงไปนิดนึงเป็นภาษาอังกฤษ LGBT ก็ได้นะฮะเป็นที่ยอมรับว่าคำคำนี้ไม่ก็ถือว่าเป็นคำสุภาพในระดับหนึ่งไม่ใช่คำเหยียดแต่ว่าคำอย่างเช่นกระเทยเนี่ยจริงๆมันเป็นที่การถกกันเหมือนกันเท่าที่ฉัน พูดคุยกับเพื่อนๆนะฮะด้วยกัน มันอยู่ที่บริบทในการเรียกด้วยและการยอมรับของผู้ที่เรียก คำว่ากระเทยเนี่ยจริงๆเราเห็นว่า LGBT หลายคนก็เรียกตัวเองว่าเป็นกระเทย ดิฉันว่าคำคำนี้น่าจะพอยอมรับได้แต่มันก็ต้องดูที่บริบทนิดนึงนะแล้วดูที่การยอมรับของคนคนนั้นแต่คำที่ดิฉันว่ามันควรหมดไปได้แหละแล้วเป็นคำออกไปในทางเหยียดหยามเลยเนี่ยก็อย่างเช่นคำว่าตุ๊ดคำว่าสายเหลืองอะไรเงี้ยพวกเนี้ยไม่ควรนะฮะแต่ถ้า ส่วนตัวของดิฉันเองเนี่ยก็ดิฉันว่าเรียกว่าบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศหรือ LGBT อันนี้ได้เลย ทอมดี้เนี่ยจริงๆใน เท่าที่เคยคุยกับในเนี้ยเพื่อนๆในกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศต่างๆเหล่านี้ มันก็จะอยู่ที่ การยอมรับของบุคคลนั้นๆด้วยนะ หลายๆคนก็ยังใช้ได้นะยังยอมรับว่าคำเหล่านี้อยู่แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบดิฉันก็ว่าอยากให้สังคมเนี่ยจริงๆ ก็เวลามีการพูดคุยนะดูแววตาฝ่ายตรงข้ามด้วยนิดนึงเนาะ ดูการยอมรับเขาว่าเรียกด้วยคำเหล่านี้ได้ไหม แต่ถ้าอย่างที่บอก เอาให้มันนะครับปลอดภัยใช่ไหมฮะหรือเป็นคำที่เป็น คำที่สุขภาพดีเรียกว่า LGBT เนี่ยดิฉันว่าเป็นที่ยอมรับแล้ว อันนี้ดิฉันว่าเป็นคำที่จริงคนไทยเราควรจะต้องมาพูดกันเหมือนกันเนาะเพราะว่าเท่าที่ถามดู ผู้หญิงก็ไม่ชอบเนาะ ตัวผู้หญิงเองก็ไม่ชอบและคำคำนี้จริงๆมันกำเนิดขึ้นจากโลก LGBT นะฮะที่สร้างขึ้นอันนี้ก็วิงวอนไปถึง LGBT ทั้งหลายก็เนาะเราเรียกร้องให้ทุกคนไม่มาเหยียดหยามเราเราก็ต้องอย่าทำเองคำคำนี้จริงๆเป็นอีกคำหนึ่งที่ก็ควรจะต้องเลิกใช้ได้แล้ว